การเชื่อม Line My Shop กับ Line Official Account นะฮะทำได้ง่ายๆทำได้แค่แป๊บเดียวเอง คุณก็สามารถจะมีร้านเอาไว้ใช้งานได้เลยนะครับ อยากจะรู้ว่าทำยังไงนะฮะ ดูจากตรงนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้นะฮะ จะมาอธิบายเรื่องของการเปิดบัญชีตัว Line My Shop นะครับ เพื่อใช้งานร่วมกับตัว Line Official Account ว่าทำยังไงได้บ้างนะมาดูกันเลยนะครับผมนี่ฮะการเชื่อม Line My Shop นะฮะ อันดับแรกนะฮะ คุณจะต้องมีตัวบัญชี Line Official Account ซะก่อนนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่มีเนี่ยก็แค่ไปเปิดใหม่นะครับ การเปิดบัญชีเนี่ยแป๊บเดียวนะฮะ ใช้เวลาประมาณไม่ถึง 1 นาทีก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมนะฮะ ไปดูในตัวคอร์สเพิ่มยอดขาย 10 เท่าด้วย Line OA จะมีบอกเอาไว้นะครับ แล้วก็คุณฮะสามารถทำการ activate บัญชีตัว Line My Shop ได้เลยนะครับ ใช้เวลาแบบสั้นมากนะฮะ ง่ายมากๆเลยนะครับ และนี่คือข้อควรรู้นะฮะ ก่อนที่จะเชื่อมตัว Line My Shop เข้ากับตัว Line Official Account ของคุณนะครับ นี่ฮะ ต้องรู้ก่อนเลยนะฮะ เราจะเชื่อมตัว Line Official Account กับ Line My Shop เนี่ยได้แบบ 1 ต่อ 1 ตัว Line OA นะฮะ Account 1เนี่ยมันจะสามารถเชื่อมได้กับตัว Line My Shop ได้แค่ 1 ตัวนะครับ 1 ตัว Line OA กับ 1 ร้านนะครับ เท่านั้นเองนะครับ มันจะเชื่อมแบบเฮ้ย Line นี้เชื่อมกับช็อปนี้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 ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นแบบ 1 ต่อ 1 นะครับ แล้วการเชื่อมเนี่ยจะเชื่อมได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ จะเชื่อมแล้วออกไปอยู่ที่อื่นเนี่ยมันไม่มีนะครับ ไม่มีฟังก์ชันนั้น แล้วก็ การเชื่อมโยงเชื่อมต่อนะตอนนี้นะครับ แนะนำว่ามันจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์นะฮะผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้น จะไม่มีการไปเชื่อมต่อเชื่อมโยงผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับยังไม่มีถึงระดับนั้นนะครับ ดังนั้นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการเชื่อมต่อนะจ๊ะ นับต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงขั้นตอนนะฮะในการเชื่อมต่อภายใน 1 นาทีก็มี Line My Shop ได้แล้วนะครับ เป็นยังไงมาดูกันได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือหน้าที่เราจะเข้ามาเชื่อมโยงนะฮะให้คุณเข้าไปที่หน้า Google ของคุณนะครับ หรือว่าหน้าเบราว์เซอร์ของคุณนะฮะแล้วก็พิมพ์คำว่า Line ผมลองเข้าดูให้หน้าแรกเลยนะของ Google นะครับ ให้พิมพ์คำว่า Line My Shop นะฮะ เมื่อเจอ Line My Shop นะฮะ อันดับแรกที่คุณเห็นนะครับ ก็กดเข้าไปเลย จะเจอเป็น URL ตัวนี้นะครับ Line My Shop เนาะ ถ้าคุณมีร้านที่เปิดอยู่แล้วเนี่ย คุณสามารถจะกดไปดูตรงนี้ได้นะฮะ ไปที่ร้านที่เปิดแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่มีร้านของคุณเลยนะครับ คุณเปิดตรงนี้ฮะ เปิดร้านค้าฟรีเลยนะครับ พอเปิดร้านค้าฟรีเลย สิ่งที่เขาจะถามเนี่ยถามว่า ตอนนี้คุณมีบัญชี Line Official Account แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็สร้างซะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีอยู่แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นติดตั้ง Line My Shop ได้เลยนะครับ การสร้างบัญชีสามารถไปดูได้นะฮะในคอร์ส เพิ่มยอดขาย 10 เท่าด้วย Line OA นะจ๊ะแต่ถ้ามีแล้วเริ่มต้นติดตั้ง Line My Shop นะครับ มันจะเข้ามาสู่หน้าจอนี้ฮะ มันจะเห็นทุกอันเลยนะครับที่เป็นตัว Line Official Account ของเรานะฮะผมจะยกตัวอย่างนะฮะเป็นตัวนี้เป็นร้าน Pimmy Shop นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ปุ่มคำว่าเปิดใช้งาน Line My Shop นะฮะ กดแป๊บเดียวปึ้งมาเลยนะครับเขาก็จะถามมาว่าเชื่อมต่อบริการนี้นะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับสิทธิ์ในการทำเนี่ยส่งข้อความรับ action นะฮะกำหนดเป็นข้อความอ่านแล้วต่างๆนานา บริการที่ถูกเชื่อมต่อจะได้รับสิทธิ์ที่ระบุไว้ตรงด้านบนนะครับโอเคไหมจะเชื่อมหรือเปล่านะครับถ้าเอ๊ะไม่มั่นใจยังไม่อยากเชื่อมก็กลับไปที่หน้าบริการ แต่ถ้าสมมติว่าคุณต้องการจะเชื่อมนะครับกดตรงนี้ฮะเชื่อมต่อ นี่ครับ ปั๊บ เรียบร้อยแล้วฮะ สวยงามมากๆเลยนะฮะใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำนะครับนี่ฮะก็เรียบร้อยเลยนะครับอันดับต่อไปก็คือคุณก็ไปทำหน้าที่ในการที่จะสร้างรายการสินค้านะฮะจัดสต็อกจัดช่องทางต่างๆตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการเปิดบัญชีเชื่อมโยงนะฮะตัว Line My Shop กับตัว Line Official Account ของคุณเรียบร้อยแล้วฮะเป็นไงฮะง่ายไหมเอ่ยง่ายมากๆไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ขั้นตอนอื่นของเรากันเลยนะจ๊ะขอบคุณครับ